Ice Age หรือยุคน้ำแข็ง คือยุคสมัยที่โลกถูกแช่เย็นจากการมีอุณหภูมิที่ลดต่ำ จนแหล่งน้ำต่างๆ กลายเป็นน้ำแข็ง ช้างแมมมอธขนฟู หรือเสือเขี้ยวดาบ ที่ได้เดินไปมาบนพื้นโลก รวมถึงเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศของโลกด้วย IceAge โดยทั่วไปคือช่วงเวลาที่บริเวณขั้วโลกถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งเป็นบริเวณกว้าง โดยเกิดจากปรากฏการณ์การลดต่ำของอุณหภูมิเป็นเวลานานติดต่อกันหลากหลายล้านปี จนทำให้โลกถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ตลอดเวลา ที่โลกได้ถือกำเนิดขึ้นนั้น
มียุคน้ำแข็งครั้งใหญ่ๆ เกิดขึ้นมาแล้วอย่างน้อย ห้า ครั้ง โดยครั้งแรกสุดเกิดขึ้นเมื่อราวๆ สองพัน ล้านปีที่แล้ว โดยมันกินเวลาถึง สามร้อย ล้านปี ส่วนยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ สองจุดหก ล้านปีที่แล้ว โดยถูกเรียกว่าเป็น Quaternary Glaciation หรือ Pleistocene Glaciation และในทางทฤษฎีแล้ว เรานับว่าปัจจุบันยังอยู่ในยุคน้ำแข็งนี้ โดยสาเหตุที่เราอาจไม่ได้เห็นโลกปกคลุมด้วยน้ำแข็งแบบในการ์ตูน IceAge นั้น เป็นเพราะยุคน้ำแข็งมีวัฏจักรระยะเวลาที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ซึ่งในช่วงที่โลกหนาวเย็นจนมีแต่น้ำแข็งนั้นเรียกว่า Glacial Period ขณะที่จะมีช่วงที่อากาศอบอุ่นขึ้นจนธารน้ำแข็งต่างๆละลายลง เรียกว่า Interglacial Period หรือช่วงคั่นยุคน้ำแข็ง โดย Glacial Period ครั้งล่าสุดเพิ่งหมดไปเมื่อราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน หลังจากนั้นนับมาจนถึงปัจจุบันที่พวกเราอาศัยอยู่ก็จะเป็น Interglacial Period ที่อุณหภูมิอบอุ่นขึ้นมาแล้ว ซึ่งปกติจะกินเวลาราวๆ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี ถึงแม้ว่าสำหรับนักธรณีวิทยาแล้ว
จะนับเอา IceAge ตั้งแต่การเริ่มต้นของ Quaternary Glaciation ตั้งแต่ สองจุดหก ล้านปีก่อนถึงปัจจุบัน แต่สำหรับคนทั่วไป หรือใน Pop Culture มักเข้าใจว่า IceAge เพียงใน Glacial Period ครั้งล่าสุดนั่นเอง Last Glacial Period คือช่วง Glacial ครั้งล่าสุด นับตั้งแต่เมื่อราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน และในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองที่นับเป็น The Last Ice Age ซึ่งในระหว่างช่วงนี้ช่วงที่โลกหนาวเย็นที่สุดจะถูกเรียกว่า Last Glacial Maximum เริ่มตั้งแต่ สองหมื่นหกพัน ปีถึง สองหมื่น ปีก่อน ซึ่งในช่วงเวลานั้นโลกหนาวเย็นกว่าปัจจุบันมาก นั่นคือทั่วโลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำอยู่ที่เพียงราวๆ แปด องศาเซลเซียส เทียบกับปัจจุบันที่อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบห้า องศาเซลเซียส ในตอนนั้นโลกจะถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งขนาดใหญ่มากมาย สำหรับธารน้ำแข็งที่เกิดขึ้นบนพื้นดินนั้น สามารถแบ่งเป็นธารน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่โต เรียกว่า main glacier หรือธารน้ำแข็งภูเขา ซึ่งจะสูงมากกว่า ห้า กิโลเมตร และยาวได้หลายร้อยเมตร อีกแบบคือ Continental Ice Sheet หรือธารน้ำแข็งทวีป คลุมบริเวณกว้างขวางหลายพันกิโลเมตร ส่วนธารน้ำแข็งที่เกิดขึ้นบนทะเลนั้นไม่ได้มีมากมายเท่าบนบก โดยมีลักษณะเป็นแผ่นน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำ เนื่องจากมีความเค็มและความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำทะเล ธารน้ำแข็งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากการที่น้ำมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดเป็นธารน้ำแข็งแล้ว
แผ่นน้ำแข็งที่กั้นอยู่ยังทำให้ความร้อนไม่ได้ถูกถ่ายเทระหว่างน้ำและอากาศ รวมถึงแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังถูกน้ำแข็งสะท้อนกลับขึ้นไปด้วยทำให้อากาศด้านบนธารน้ำแข็งสามารถมีอุณหภูมิต่ำถึงลบสามสิบองศาเซลเซียส ซึ่งนอกจากน้ำแข็งจะทำให้อากาศหนาวเย็นแล้ว ยังทำให้โลกแห้งแล้งด้วย เพราะน้ำต่างๆกลายเป็นน้ำแข็งหมด จนระดับน้ำทะเลลดต่ำลงกว่าปกติ เกิดเป็นแผ่นดินที่ราบมากมาย แตกต่างจากปัจจุบัน นักเขียนแผนที่เพิร์นรามอน ได้รวบรวมข้อมูลจากงานวิจัยในปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบสี่ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมกับข้อมูลภูมิประเทศในปัจจุบันนำมาประกอบกันจนได้เป็นแผนที่สมมุติของโลกเมื่อ สองหมื่น ปีที่แล้ว โดยในแผนที่จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม ส่วนนอกจากน้ำทะเล นั่นคือสีขาวเป็นพื้นดินปัจจุบัน สีน้ำเงินอ่อนเป็นพื้นดินจากยุคน้ำแข็ง และสีฟ้าที่เป็นส่วนของธารน้ำแข็ง โดยจะเห็นว่าในอดีต ทวีปต่างๆ มีบริเวณพื้นดินมากกว่าปัจจุบัน โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มีแผ่นดินที่หายไปชื่อซุนดาแลนด์ ซึ่งครอบคลุมบริเวณอินโดนีเซีย มาเลเซีย รวมถึงไทยด้วย ไปจนถึงการมีส่วนรอยต่อระหว่างทวีปต่างๆ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ค่อยๆ จมหายไป หลังระดับน้ำทะเลสูงขึ้น หากเปรียบเทียบกับกับปัจจุบัน และเมื่อ สองหมื่น ปีก่อนผิวโลกถูกน้ำแข็งปกคลุมอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับปัจจุบันที่ สามเปอร์เซ็นต์โดยธารน้ำแข็งเนี้ยปกคลุมพื้นดินถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปัจจุบันเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ในช่วงเวลานั้นทวีปอเมริกาตอนบนส่วนใหญ่ จะถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง โดยมีลักษณะเป็นภูเขาสูงครอบคลุมด้วยป่าไทกาหรือป่าเขตหนาว ป่าละเมาะกึ่งแห้งแล้งและทุ่งหญ้าในบางแห่ง ขณะที่ทวีปยุโรปตอนเหนือ ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งจนแทบไม่มีป่าอยู่เลย
ทวีปแอฟริกาจะแบ่งเป็นตอนเหนือที่จะเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง และในตอนใต้มีเขตทุ่งหญ้าอยู่บ้าง ส่วนในเอเชียเป็นป่าฝนในฝั่งตะวันตกอีกด้าน ในจีนจะเป็นทะเลทรายที่สูงหรือ Alpine Desert และทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ในเขตอินเดีย และเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวจัด สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จึงอพยพย้ายถิ่นฐาน หาที่อยู่อาศัยในบริเวณอากาศอบอุ่นมากกว่าที่จะเป็นเขตหนาว แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมหนาวจัด โดยเฉพาะสัตว์ต่างๆ ที่น่าสังเกตว่ามีขนาดใหญ่ WoollyMammoth ที่มักถูกเรียกว่าช้างแมมมอธ สัตว์ขนาดยักษ์ที่กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุค IceAge พวกมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อราวๆ สี่แสน ปีก่อน จนสูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆ สี่พัน ปีก่อน
มันมีลักษณะคล้ายกับช้างทั่วไป แต่จะมีขนยาวกว่ามาก โดยพวกมันมีขนาดใหญ่โตกว่าช้างในปัจจุบันด้วยความสูงที่ไหลถึง สามจุดห้า เมตร และหนักกว่า แปด ตัน นอกจากนี้มันยังมีงาที่ยาวมาก โดยในบางตัวยาวได้ถึง สี่ เมตร แม้ WoollyMammoth จะไม่ได้เป็นช้างที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็มีขนาดใหญ่กว่าช้างในปัจจุบันที่สูง สองถึงสาม เมตร หนัก สามถึงหก ตัน นอกจากแมมมอธขนดกแล้ว เสือเขี้ยวดาบก็เป็นสัตว์จากยุคนี้ที่เป็นที่รู้จักกันมากอีกชนิด สัตว์ที่เป็น saber-tooth cat หรือเสือเขี้ยวดาบนั้น จริง ๆ แล้วพวกมันอาจไม่นับเป็นเสือไทย โดยสายพันธุ์ที่โด่งดังที่สุดคือสไมโลดอน จากวงฟิลิเด วงของเสือและแมวในปัจจุบัน สไมโลดอนเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ สองจุดห้า ล้านปีก่อน และอยู่มาถึงเมื่อ หมื่น ปีก่อน นอกจากสไมโลดอนจะมีเขี้ยวยาวน่ากลัวแล้ว นักบรรพชีวินยังเชื่อว่ามันเป็นนักล่าที่เก่งกาจด้วย โดยมันอาจสามารถล่าสัตว์ขนาดใหญ่อื่น ๆ ได้ด้วยตัวเอง เช่น วัว ม้า แมมมอธ ไปจนถึงสลอธ แม้สลอธในปัจจุบันจะมีขนาดเพียงราวๆ หนึ่ง เมตร แต่ไม่ใช่กับ Giant Sloth จากยุคน้ำแข็ง สายพันธุ์เมกาเทเรียม สามารถยืนสองขาบนพื้น และมีความสูงไหล่ถึง สอง เมตร และยาวหัวถึงหาง หก เมตร พวกมันเกิดมาบนโลกราวๆ ห้า ล้านปีก่อน และสูญพันธุ์ไปราวๆ หมื่น ปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีสัตว์ขนาดใหญ่อื่นๆ อีกหลายชนิด เช่น ยักษ์กริปโตดอน ที่มีเกราะขนาดใหญ่ปกคลุมหลังของมัน พวกมันยาวกว่า สาม เมตร และสูงกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร
Cave Bear หมีดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่กว่าหมีปัจจุบัน ด้วยความสูงตอนยืนสี่ขาถึง สอง เมตร นอกจากนี้ยังมีหนึ่งในนกปินด้าที่ใหญ่ที่สุด เทลาทอนิส กับขนาดปีกที่กว้างกว่า สามจุดห้า เมตร และสูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ไม่ใช่แค่บนบก แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในน้ำเอง ก็ยังมีขนาดใหญ่ เช่นนากยักษ์ เมกาออนทูมิคาเอโรดี ที่ยาวถึง สองจุดห้า เมตร สเตลเลคาที่อาจจะตัวยาวถึง เก้า เมตร และหนัก แปดถึงสิบ ตัน แม้สัตว์บกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะมีขนาดใหญ่ หากเทียบกับในปัจจุบัน สัตว์ต่างๆ เหล่านี้เริ่มปรับตัวให้เข้ากับโลกที่มีสภาพแวดล้อมสุดขั้ว แต่พวกมันเจอกับหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือสัตว์นักล่ายืนสองขา ในมือมีหินรูปร่างประหลาด ที่ถูกลับจนคมกริบ จ้องจะเล่นงานสัตว์ทุกชนิดที่ทำได้ สัตว์ที่ว่านี้ก็คือโฮโมเซเปียนในตอนนั้น มนุษย์กำลังอยู่ในยุคที่เรียกว่า Stone Age หรือยุคหิน ซึ่งมนุษย์สามารถสร้างอาวุธ และเครื่องมือต่างๆ ได้หลากหลายมากกว่าที่เคยเป็นมา พวกเขาเริ่มที่จะประดิษฐ์เครื่องนุ่งห่มขึ้น เพื่อป้องกันตัวจากสภาพแวดล้อม ตามด้วยเครื่องมืออย่างเข็ม ที่ทำให้สามารถเย็บถักเสื้อผ้าที่ดียิ่งขึ้นได้ จึงสามารถอาศัยอยู่ได้แม้ในสภาพอากาศหนาว และเพราะแผ่นดินต่างๆ ที่เชื่อมต่อกันทำให้มนุษย์สามารถเดินทางอพยพไปมาระหว่างทวีปได้มากขึ้น เมื่อประสบความสำเร็จในการล่าหาอาหาร และการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นแล้ว พวกเขาก็เริ่มตั้งถิ่นฐานของตัวเอง จนนำมาซึ่งการพัฒนาวัฒนธรรม หนึ่งในหลักฐานที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบัน คือภาพเขียนผนังถ้ำซึ่งมนุษย์เริ่มวาดภาพต่างๆ ลงไปตั้งแต่ราวๆ สี่หมื่น ปีที่แล้ว
โดยเป็นภาพของวิถีชีวิตมนุษย์ในยุคสมัยนั้น จริง ๆ แล้ว IceAge ไม่ได้มีเพียงมนุษย์ปัจจุบัน โฮโมเซเปียนเท่านั้น แต่ยังมีญาติๆของพวกเราอย่างโฮโมเนนดันเทลริสที่เป็นคู่แข่งอยู่ด้วย แต่มนุษย์สายพันธุ์อื่นๆ ก็สูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆสี่หมื่น ปีก่อน จนเหลือเพียงเราโฮโมเซเปียนเท่านั้น มีสมมติฐานหลายอย่างที่ถูกนำเสนอขึ้นมาว่า อะไรเป็นเหตุผลของการสูญพันธุ์นี้ ตั้งแต่การถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากบรรพบุรุษของเราที่แข็งแกร่งกว่า การถูกกลืนไปกับสายพันธุ์ของพวกเรา ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม อย่างไรก็ดีโฮโมเซเปียนส์ก็เป็นสายพันธุ์เดียวที่เอาชนะสายพันธุ์อื่น ๆ และเอาชีวิตรอดจากความเปลี่ยนแปลงมาได้ จนกระทั่งในช่วงที่สิ่งมีชีวิตต่างๆ เริ่มจะปรับตัว รับมือต่อสภาพแวดล้อมของยุคน้ำแข็งได้ และแพร่กระจายกันออกไปมากขึ้น สัตว์ต่างๆ ก็เริ่มสูญพันธุ์ลงไปพร้อม ๆ กันอีกครั้ง จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศครั้งใหญ่ ที่ทำให้เข้าสู่ช่วงสิ้นสุดของยุค The Last Ice Age หลังจากที่โลกอยู่ในช่วงหนาวเย็นมาเป็นเวลานานถึงเกือบ เก้าหมื่น ปี อากาศของโลกก็เริ่มอบอุ่นขึ้นทำให้โลกเริ่มเปลี่ยนไป ทางน้ำแข็งต่างๆ เริ่มละลาย เผยให้เห็นผิวโลกที่เคยถูกน้ำแข็งบดบังเอาไว้ทำให้ได้รับแสงอาทิตย์มากขึ้น น้ำแข็งที่ละลายยังส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น แผ่นดินที่เคยเชื่อมต่อกันก็เริ่มถูกกระแสน้ำตัดผ่าน พื้นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบนบกก็ลดลงตามไปด้วย ทว่าในเวลาเพียงไม่นาน
อุณหภูมิโลกก็กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งจนเป็นยุคน้ำแข็งช่วงสั้นๆ และพลิกกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ยังไม่มีข้อสรุปว่าอะไรทำให้อยู่ๆอากาศก็เกิดผันผวนในช่วงเวลาที่สั้นแบบนี้ โดยมีทั้งสมมติฐานว่าองศาวงโคจรของโลกเปลี่ยนไป จนถึงการถูกกระตุ้นจากอุกกาบาตหรือภูเขาไฟระเบิด อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้สัตว์จำนวนมากมายล้มตายลง เพราะปรับตัวไม่ทัน และค่อยๆสูญพันธุ์ไป และช่วงเวลานี้ก็ถูกเรียกว่า The Younger Dryas ระหว่าง หมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนเข้าสู่สมัยโฮโลซีน ซึ่งเป็นช่วงสมัยของปัจจุบัน แม้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างกระทันหันจะทำให้สัตว์จำนวนมากมายหายไป แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นก็คือสัตว์ที่ยืนสองขา ใส่เสื้อผ้า มือถืออาวุธ และเป็นฝีมือของสัตว์ชนิดนี้เองที่ก้าวขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม้ยุคน้ำแข็งจะทำให้สัตว์จำนวนมากมายสูญพันธุ์ไป แต่สัตว์สองขาหน้าใหม่เนี้ยก็อาจจะเป็นสาเหตุให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ ถูกกวาดล้างไปมากกว่าที่โลกเคยเป็นมาซะอีก ผลกระทบมหาศาลที่มนุษย์ได้ฝากไว้กับโลก ส่งผลให้วัฏจักรเกรเชียลและอินเตอร์เกรเชียลเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และคาดเดาได้ยากขึ้น ทำให้ยุคน้ำแข็งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาจรุนแรงกว่าครั้งไหนๆที่เคยเป็นมาก็ได้